สวัสดีครับ Autospinn วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กับ New Isuzu D-Max X Series นะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปได้เมื่อไม่นานนี้เองนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง X Series แบบรอบคันทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับเขาให้ชุดแต่งมาแบบรอบคันเลยนะครับและเขาก็ยังมีความแตกต่างกว่าในรุ่นปกติทั่วไปด้วยนะครับมีอยู่ทั้งหมด 5 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับถูกแบ่งแยกออกเป็นรุ่นตัวเตี้ยแล้วก็รุ่นยกสูงนะครับในรุ่นตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะเรียกว่ารุ่น X Series Speed นะครับจะมีตัวถังแบบ 2 ประตูแคปแล้วก็ 4 ประตูนะครับแต่จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับส่วนในรุ่นยกสูงเนี่ยก็จะมีตัวถังแบบ 2 ประตูยกสูงนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ตัวถังแบบ 4 ประตูยกสูงเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ได้นำรุ่นท็อปสุดของ X Series มารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับในราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 984,000 บาทนะครับความน่าสนใจของเจ้าคันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มดูไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับภายนอกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยจะใช้กระจังเป็นแบบ Double Dimension นะครับใช้เป็น 2 สีสี two-tone นะครับก็คือสีดำ Glossy Black แล้วก็สีแดงเลือดหมูแบบนี้ซึ่งเขาเรียกสีแดงนี้ว่าสีแดง Garnet Red นะครับสีแดงของเขาจะเป็นคนละโทนกับตัวโลโก้ Isuzu นะก็คือโลโก้ Isuzu เนี่ยจะเป็นสีแดงสดนะครับส่วนตัวเส้นที่อยู่ 2 เส้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับจะเป็นแดงเข้มๆนะครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็ดูว่าตัวรถเนี่ยมันดูสวยงามลงตัวนะครับประกอบกับตัวถังของเขาเนี่ยเป็นสีขาวด้วยนะครับจึงทำให้เห็นลวดลายเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับสีตัวถังภายนอกในรุ่น X Series นี้นะครับก็จะมีเพียง 2 สีเท่านั้นนะครับก็คือสีขาวกับสีดำครับและในรุ่น X Series นี้นะครับก็จะได้เป็นสติกเกอร์ตกแต่งบริเวณฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์สีเทาเงินๆแบบนี้นะครับก็ไม่ว่าตัวถังสีขาวหรือว่าสีดำเนี่ยก็จะได้เป็นสติกเกอร์ลายเดียวกันแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวถังที่เป็นรุ่นตัวเตี้ยหรือว่ารุ่น Speed ของเขาเนี่ยตัวขอบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์ขอบสีแดงครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโคมโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับเป็นหลอดแบบ LED ภายในนะครับที่เราเห็นล้อมรอบตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแสงสีขาวนวลนะครับส่วนไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟฉุกเฉินเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่จะกระพริบแบบนี้เลยถัดลงมาด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับในรุ่นยกสูงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยเขาจะติดตั้งเป็นบันไดนะจะไม่ได้มีสเกิร์ตด้านข้างให้ และที่ฉีดน้ำฝนในรุ่น D-Max โฉมใหม่นี้นะครับเขาจะได้เป็นที่ฉีดน้ำฝนที่อยู่บริเวณตรงก้านเลยนะครับจะไม่ได้ฉีดมาจากตัวฝากระโปรงนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของในรุ่น D-Max รุ่นนี้นะครับเรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างในรุ่นนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเขามีความโดดเด่น แล้วก็ดูมีมิติมากๆนะครับลายเส้นของเขาเนี่ยจะถูกลากยาวบริเวณช่วงแก้มด้านหน้านะครับยาวไปจรดจนถึงกระบะด้านท้ายเลยนะครับและเขาก็จะมีสัญลักษณ์ตัว X เนี่ยติดให้บริเวณตรงแก้มข้างด้วยนะครับก็จะมีเฉพาะในรุ่น X Series นี้เท่านั้นนะครับที่จะได้เป็นแบบนี้นะครับกระจกมองข้างของเขานะครับเป็นแบบพับและปรับได้ด้วยไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัว ซึ่งไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็เป็นหลอดแบบ LED ด้วยนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขามีปุ่มสีดำๆแบบนี้นะครับเมื่อกุญแจอยู่ที่ตัวของเรานะครับเราสามารถล็อกรถได้โดยการกดปุ่มตรงนี้ หรือว่าปลดล็อกโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับและในกรณีที่เราลงจากรถโดยที่เราลืมล็อกประตูเนี่ยเมื่อเราเดินออกห่างจากตัวรถนะครับเขาจะล็อกให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับก็คือระบบนี้เขามีชื่อว่า Walk Away Auto Lock นั่นเองครับที่ชายด้านล่างนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของบันไดข้างนะครับซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่นยกสูงเท่านั้นนะครับที่จะได้เป็นบันไดข้างแบบนี้นะครับและจุดเด่นของในรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือล้อแม็กนะครับเขาจะได้เป็นล้อแม็กสีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อของเขาเนี่ยจะมีขนาด 18 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 265 60 R18 ซึ่งเป็นยางของ Bridgestone นะครับชื่อรุ่นของเขาก็คือ Dueler HT 684 นะครับเป็นยาง Highway Terrain สำหรับรถขับเคลื่อน 4 ล้อ และรถปิกอัพอเนกประสงค์เพื่อการใช้งานทั่วไป เน้นการใช้งานบนถนนเรียบช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและลดเสียงรบกวนในขณะขับขี่เขาให้เป็นยางมาตรฐานติดรถมาให้เลยจากโรงงานนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านยางชั้นนำทั่วไปหรือว่าที่ศูนย์บริการคอกพิทก็มีจำหน่ายเหมือนกันครับเรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของเขาเนี่ยก็จะใช้ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับลำแสงสีแดงสวยงามมากครับเวลาเราขับตามท้ายตอนคืนแต่ว่าตัวหลอดไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยของเขาเนี่ยจะเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะครับตัวกรอบที่เขาครอบเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นสีรมดำนะครับและจุดเด่นของด้านท้ายนะครับก็คือตัวสติกเกอร์ด้านท้ายของเขานะครับซึ่งจะมีให้ทั้งบริเวณฝากระโปรงหน้าแล้วก็ตัวฝาท้ายจะเป็นสติกเกอร์ลายเดียวกันเลยนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับมือเปิดด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเวลาเราเปิดเนี่ยก็น้ำหนักของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีน้ำหนักที่มากนักนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถเปิดได้สบายนะครับมีคำว่า X Series นะครับเป็นโลโก้สัญลักษณ์ที่มีเฉพาะในรุ่น X Series นี้เท่านั้นนะครับและโลโก้ชื่อยี่ห้อของเขานะครับ Isuzu เนี่ยก็จะเป็นสีแดงเหมือนกับตัวกระจังด้านหน้าเลยนะครับเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นจุดเด่นของในรุ่นนี้เลยก็คือเขามีบาร์หลังให้ด้วยนะครับซึ่งบาร์หลังตรงนี้เนี่ยเป็นทรงแบบ built-in เข้ากับตัวกระบะท้ายเลยนะครับมีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเขาเนี่ยจะมีเป็นสติกเกอร์ตกแต่งด้วยนะครับจะเป็นสีดำแดงสลับกันนะครับก็ช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับบริเวณด้านบนของตัวกระจกหลังนะครับแล้วก็ที่ชายล่างนะครับเขาก็จะเป็นสเกิร์ตนะฮะเขาจะมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเป็นชิ้นเล็กๆตรงนี้เนี่ยตกแต่งมาให้ในรุ่นนี้นะครับส่วนบันไดด้านหลังที่จะปีนขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบ built-in แบบนี้เลยนะครับก็จะดูสวยงามแล้วก็ดูเต็มมากๆนะครับสำหรับด้านท้ายของในรุ่น X Series นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างครับว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้าง สำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบาะหลังกันก่อนนะครับพนักพิงด้านหลังของเขาเนี่ยเขาสามารถพับได้ด้วยนะครับวิธีพับก็ดึงสลักตรงนี้ครับแล้วก็พับมาได้เลยนะครับเมื่อพับไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นชุดเครื่องมือของเขานะครับก็จะมีเป็นชุดเครื่องมือในการถอดล้อแล้วก็ตัวแม่แรงนะครับจะอยู่ให้บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับเวลาเราจะพับเก็บเหมือนเดิมเนี่ยก็ ดันเข้าไปได้เลยนะครับ โทนสีเบาะภายในของเขานะครับในรุ่นยกสูงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังครับแต่ว่าจะเดินด้ายเย็บสีแดงในขณะที่รุ่นตัวเตี้ยหรือว่าในรุ่น Speed ของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำแล้วก็สลับกับตัวผ้าสีแดงนะครับในรุ่นตัวเตี้ยเนี่ยสำหรับผมว่าในรุ่นตัวเตี้ยเนี่ยเขาดูสปอร์ตมากกว่านะฮะสำหรับการเล่นโทนสีภายในแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยก็จะออกแนวแบบเรียบหรูนะครับมาเป็นโทนสีดำเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้ครับเดินด้ายเย็บสีแดงแล้วก็เป็นแบบเบาะรูระบายอากาศด้วยนะครับมีที่วางแขนตรงกลางด้วยนะครับเมื่อดึงมาแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในองศาที่สวยงามแบบนี้เลยแล้วก็มีช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำเนี่ยให้ทั้งหมด2ช่องด้วยกันนะครับและเวลาเราจะขึ้นเบาะด้านหลังเนี่ยเนื่องจากตัวรถที่เขามีความยกสูงใช่ไหมเขาก็จะมีตัวราวตรงนี้ให้เราจับเพื่อเดินขึ้นมาบนรถนะครับและในขณะที่เราโดยสารเนี่ยเขาก็จะมีราวด้านบนด้วยนะก็สำหรับเอาไว้จับแบบนี้นะครับมีแอร์ด้านหลังให้นะฮะซึ่งมีให้อยู่ทั้งหมด2ช่องด้วยกันนะครับแยกซ้ายขวาเลยแล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ USB นะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะฮะช่องนี้อยู่1ช่องแล้วก็มีช่องสำหรับใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าวางโทรศัพท์มือถือในขณะที่ชาร์จก็ได้นะครับมีให้อยู่1ช่องเหมือนกันนะครับและที่ด้านหลังของเบาะด้านซ้ายนะครับจะมีที่เกี่ยวของให้ด้วยนะฮะรับน้ำหนักได้อยู่ที่4กิโลกรัมเลยทีเดียวครับมีกระเป๋าหลังเบาะให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับโดยรวมของเบาะหลังเนี่ยผมว่าเป็นเบาะที่นั่งแล้วก็สบายอยู่เหมือนกันนะครับพนักพิงด้านหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ตั้งชันจนเกินไปนะครับการโดยสารของเราเนี่ยก็จะนั่งอยู่ในองศาประมาณนี้ผมว่ามันก็นั่งโดยสารโอเคอยู่นะแล้วก็ตัวเบาะเขาเนี่ยเป็นเบาะที่นิ่มใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้นิ่มจนแบบยวบยาบนะ ผมว่ามันอยู่ในระดับที่กำลังดีเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ legroom เนี่ยยังมีพื้นที่อยู่เหลือพอสมควรนะครับแล้วก็พื้นที่ headroom นะฮะยังมีพื้นที่อยู่เยอะพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับแต่ศีรษะยังไม่ติดเพดานเลยนะครับคนสูง 180 นั่งได้สบายมากนะครับและอันนี้ก็คือตำแหน่งที่ผมถอยเบาะมาจริงในขณะที่ขับขี่นะครับก็เป็นเบาะหลังที่นั่งได้สบายนะครับถ้าเทียบกับรถกระบะโดยปกติทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะหน้ากันบ้างครับว่าเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้างครับ สำหรับเบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นเบาะหนังแบบรูระบายอากาศเหมือนกันนะครับการเดินด้ายเย็บเนี่ยก็ด้ายเย็บสีแดงลวดลายเดียวกันนะครับแต่จุดที่แตกต่างจากเบาะหลังเนี่ยก็คือบริเวณหัวหมอนครับเขาจะปักรูปตัว X แบบนี้นะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรุ่น X Series นะครับมีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นนะครับที่จะได้ปักหัวหมอนแบบนี้นะฮะก็โดยรวมเนี่ยผมว่าเบาะของเขาเนี่ยออกแบบได้ดูสวยงามนะครับการเล่นลวดลายสวยงามแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้านะเป็นแบบเบาะปรับแมนนวลมืออยู่นะครับและในรุ่นนี้นะครับกุญแจของเขาก็สวยงามเหมือนกันนะครับเป็นแบบกุญแจ Immobilizer ด้วยนะครับ เวลาสตาร์ทเนี่ยก็กดปุ่ม start ได้ นี่เป็นแบบ push start นะครับ เมื่อสตาร์ทไปแล้วนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ของเราเนี่ยก็จะสวยงามมากครับ เป็นจอสี TFT นะครับ แสดงค่าต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถนะครับ แต่ว่าไมล์ของเขาเนี่ยยังเป็นแบบไมล์เข็มอยู่นะ แต่ตัวเข็มของเขาเนี่ยผมว่าเป็นเข็มที่ดูสวยงามแล้วก็สปอร์ตด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับ เดินด้ายเย็บสีแดงนะครับ มีโลโก้ Isuzu ตรงนี้เนี่ยที่เป็นสีแดงด้วยนะครับ และด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะครับ glossy black แบบนี้นะครับ มีปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางขนาด 7 นิ้วนะครับ แล้วก็ปุ่มทางด้านขวาเนี่ยสำหรับตั้งระบบ Cruise Control ของเขานะครับ รุ่นนี้มี Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ก้านที่อยู่ด้านหลังเนี่ยฝั่งซ้ายก็สำหรับควบคุมการเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็สำหรับควบคุมการเปิดปิดไฟหน้านะครับ เราสามารถตั้งระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยนะครับ ที่ปุ่มที่อยู่ทางด้านขวานี้นะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มสำหรับปิด traction control นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ยังมีระบบ start stop auto นะครับ หรือว่า idling stop นะครับ การเปิดปิดเนี่ยเราสามารถทำได้จากปุ่มที่อยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับสำหรับจอเครื่องเล่นตรงกลางนะครับก็เป็นจอเครื่องเล่นขนาด 7 นิ้วแบบทัชสกรีนนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถดึงข้อมูลต่างๆในมือถือเนี่ยขึ้นที่ตัวหน้าจอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับสายวางสายควบคุมผ่านตัวหน้าจอได้เลยนะครับหรือแม้แต่การที่เราเปิด map เนี่ยเราก็ดึงแผนที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับก็ช่วยให้การขับขี่เนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มเมนูต่างๆของเขาเนี่ยที่เขามีให้ก็ผมว่าเป็นการใช้งานง่ายอยู่เหมือนกันนะครับนี่ปุ่ม Home ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ปุ่มของเขาเนี่ยเป็นปุ่มลัดที่การใช้งานได้สะดวก แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของตัวผู้ขับขี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับระบบแอร์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นระบบแอร์แบบ manual มือแบบนี้นะครับเป็นแบบลูกบิด นะครับแล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ USB นะครับแล้วก็ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ตรงนี้เนี่ยก็มีมาให้อยู่ 1 ช่องนะครับวัสดุที่เขาใช้นะครับด้านบนแผงแดชบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นแบบวัสดุสัมผัสนุ่มนะครับเป็นแบบหุ้มหนังแบบนี้นะเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนิ่มๆนะครับแล้วก็เดินด้ายเย็บสีแดงทั่วทั้งคันเลยนะครับก็จะมีเฉพาะในรุ่น X Series เท่านั้นนะครับดูแล้วเนี่ยก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย มีเก๊ะที่อยู่ทางด้านบนด้วยนะครับเปิดตรงนี้นี่ก็จะใส่แบบพวกของเล็กๆน้อยๆได้นะครับวางโทรศัพท์ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับอยู่ด้านบนนะครับกดตรงนี้นะฮะก็ตัวแผงแอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงที่ built-in ไปกับตัวคอนโซลแล้วก็ดูกลมกลืนไปกับตัวหน้าจอเครื่องเล่นตรงกลางของเขานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ นี่อันนี้คือตรงกลางนะครับส่วนด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะอยู่ริมสุดเลยนะครับและในรุ่น X Series นี้นะครับนี่จะมีสัญลักษณ์รูปตัว X ด้วยนะครับพร้อมกับการเล่นลวดลายที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับก็ช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยมีความสวยงาม มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในรุ่น Speed เนี่ยเขาก็จะเล่นไล่สีตั้งแต่สีแดงมาจนถึงสีดำนะครับผมว่าในรุ่น Speed เนี่ยภายในของเขาเนี่ยจะดูสปอร์ตแบบจ๋าๆเลยนะฮะแต่ในรุ่นนี้ผมว่าก็จะดูแบบเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนะครับมีช่องตรงกลางด้วยนี่เมื่อเปิดไปแล้วนะฮะเขาก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาแบบนี้ นี่นะฮะ และช่องที่อยู่ตรงกลางบริเวณคอนโซลเกียร์เนี่ยก็สำหรับวางโทรศัพท์มือถือได้นะครับเราโทรศัพท์มือถือวางได้ตรงนี้นะฮะแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับในรุ่นท็อปสุดนี้ก็จะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับแล้วก็มีเกียร์บวกลบให้เราได้เล่นด้วยนะครับวิธีการใช้เนี่ยก็ผลักมาที่เกียร์ D แล้วก็ดันเข้าหาตัวนะครับเล่นเกียร์บวกลบได้เลยนะครับปุ่มต่างๆที่เขาอยู่ตรงเกียร์เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มสำหรับลงทางลาดชันมาให้นะฮะในรุ่นนี้ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับวางได้ถึง2ช่องนะฮะ ก็ถือว่าช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำเนี่ยเขามีมาให้เยอะพอสมควรนะแล้วก็ที่ด้านข้างของเขาเนี่ยเขาก็จะมีช่องวางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยนะสำหรับผมเนี่ยตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเจอแล้วนะสำหรับการที่มีช่องบริเวณด้านข้างตรงนี้เนี่ยพอเราวางไปแล้วเนี่ยแอร์ตรงนี้เขาจะเป่าเครื่องดื่มของเราให้เย็นอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้าใจคิดเหมือนกันนะสำหรับในรถคันนี้นะครับที่วางแขนตรงกลางนะครับก็เป็นที่วางแขนขนาดใหญ่นะครับเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับช่องเก็บของนะครับซึ่งเราสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ใส่กระเป๋าเงินได้นะครับก็เป็นช่องเก็บของใหญ่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ กระจกที่มองไปด้านหลังนะครับอันนี้เนี่ยเป็นแบบตัดแสงแมนนวลนะฮะยังไม่ใช่แบบตัดแสงออโต้ แล้วก็มีม่านบังแดดนะครับซึ่งมีกระจกแล้วก็มีไฟให้ด้วยนะครับมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับนี่กระจกแล้วก็มีไฟนะฮะมีที่ใส่แว่นตาด้านบนนะครับไฟเพดานมีมาให้ครบนะครับสำหรับลำโพงรอบคันในรุ่นท็อปสุดนี้เนี่ยก็จะมีให้อยู่ทั้งหมด 8 จุดอยู่ด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่าในรุ่น speed ของเขาเนี่ยก็จะมีให้อยู่ที่ 6 ตำแหน่งนะฮะโดยรวมของภายในเอาเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู feeling ในการขับขี่กันครับว่าเจ้า X Series 1.9 คันนี้เนี่ยจะขับสนุกไหมแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ หลังจากที่เราดูรีวิวภายนอกและภายในกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบการขับขี่กันบ้างครับสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,898 ซีซีหรือว่า 1.9 ลิตร VGS Turbo นะครับ กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีครับ ในส่วนของแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับก็เป็นเกียร์บวกลบให้เราได้เล่นด้วยนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มี paddle shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยมาให้นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเล่นเกียร์บวกลบให้เหมือนกับ feeling ในรถเกียร์ธรรมดานะครับเราก็ต้องเล่นที่ตัวแป้นเกียร์แทนนะครับเขาก็จะมีเกียร์บวกลบให้เราได้เล่นนะครับก็ การลากรอบเนี่ยก็เปลี่ยนเกียร์ได้ตามใจสั่งนะครับมีให้อยู่6 speed นะฮะจังหวะออกตัวเนี่ยเพียงแค่เราใส่เกียร์ D แล้วก็ยกเท้าออกจากเบรกเนี่ยตัวรถเขาก็พร้อมที่จะเคลื่อนที่ให้แล้วนะครับและเมื่อเราเติมคันเร่งเข้าไปนิดนึงเนี่ยตัวรถเขาก็เคลื่อนที่ให้เลยนะครับแทบจะไม่มีแรงหน่วงเลยนะก็เป็นรถที่ขับง่ายเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยไม่มีอาการตื้อนะครับแตะแล้วก็คือพุ่งให้เลยนะครับสำหรับอัตราเร่งนะครับจาก0ถึง100นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยจะใช้เวลาอยู่กี่วินาทีนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้เกียร์ D ธรรมดาแล้วกันนะครับในการทดสอบ จากจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไป40 60 80 100นะครับ ก็ระยะเวลาจาก0ถึง100เนี่ยที่ผมทดสอบเจ้าคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ12วิประมาณนี้นึงอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าก็เป็นรถที่ไม่อืดนะสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 ของเขานะครับและเครื่องยนต์ 1.9 ของเขาเนี่ยยังถูกพัฒนานะครับในรุ่นนี้เนี่ยเป็น 1.9 Gen 2 แล้วนะครับก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะฮะสำหรับการเข้าโค้งนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยก็การทรงตัวในช่วงทางโค้งเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเข้าโค้งที่เป็นโค้งแบบลึกๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ความเร็ว 80 นะครับ อันนี้โค้งลึก เฮ้ยเขาก็ทรงตัวได้ดีอยู่นะก็คือด้านหน้าเนี่ยไม่ดื้อแล้วก็ท้ายไม่ออกนะครับเป็นการทรงตัวที่ทำได้โอเคเลย สำหรับการเร่งแซงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องไปยุ่งกับเกียร์บวกลบของเขาเลยนะครับเพียงแค่เรากดคันเร่งลึกไปอีกนิดนึงเนี่ยเครื่องยนต์ของเขาก็มีกำลังเหลือเฟือที่จะเร่งแซงคันหน้าได้แล้วนะครับแต่ว่าจังหวะที่เรากด kick down ไปเนี่ยเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยจะดังเข้ามาในห้องโดยสารให้เราได้ยินบ้างนะครับเพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับ เนี่ยจังหวะที่กด kick down นะครับเราจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เข้ามาในห้องโดยสารนะครับคู่แข่งของเขาเนี่ยก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามันรำคาญมากไหมมันไม่ได้ถึงกับรำคาญนะครับจะดังเฉพาะช่วงที่เรากด kick down เท่านั้นแต่เกิดเราขับลอยตัวปกติเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ และถ้าเกิดเราขับที่ความเร็วไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยลมจากภายนอกเขาจะไม่ดังเข้ามาในห้องโดยสารครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ความเร็วประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะได้ยินเสียงลมจากภายนอกเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารให้เราได้ยินบ้างแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าการขับขี่เนี่ยมันดูหงุดหงิดหรือว่าน่ารำคาญอะไรนะฮะสำหรับระบบการสะเทือนนะครับด้านหน้าก็เป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับโช้คก็ใช้เป็นโช้คแก๊สนะครับพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงสำหรับโช้คด้านหลังเนี่ยก็เป็นโช้คแก๊สเหมือนกันครับแต่ว่าเขาจะเป็นแหนบแบบ3เส้นนะฮะการซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยผมว่าเจ้าคันนี้เนี่ยก็ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้ง หรือว่าการรับแรงสั่นสะเทือนช่วงที่เป็นคอสะพาน หรือว่าทางขรุขระเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมว่าในรุ่นนี้ทำได้ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะแล้วก็ตัวยางของเขาเนี่ยเขาใช้เป็นยางของ Bridgestone Dueler HT 684 ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความนุ่มความเงียบยางตัวนี้เนี่ยก็ช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นในการขับขี่นะครับสรุปโดยรวมนะครับ New Isuzu D-Max X Series เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเครื่องยนต์ 1.9 Turbo Gen 2 เขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับรองรับน้ำมันเชื้อเพลิง B20 ด้วยนะครับมีดีไซน์ที่ดูสวยงามนะครับก็โดดเด่นมากๆนะในรุ่นนี้สำหรับการวิ่งบนท้องถนนนะครับและ Isuzu D-Max เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความถึกความอึดความทนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อะไหล่เนี่ยก็หาง่ายด้วยศูนย์บริการก็มีมากมายนะครับและถ้ารถหมดประกันแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าอู่นอกเนี่ยก็สามารถซ่อมได้เหมือนกันนะครับระบบคันนี้เนี่ยเขาไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเป็นรถที่ซ่อมง่ายอะไหล่ก็หาง่ายเพื่อนร่วมทางเยอะนะครับและถ้าท่านใดสนใจนะครับก็รับชมตัวจริงสำหรับ Isuzu D-Max X Series เนี่ยได้ที่โชว์รูม Isuzu ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ